สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hobby Bugong Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นรายการวาไรตี้เพราะว่าเราจะมาเหลาเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่กันอีเวนต์แบบไหนเหรอนนท์
ก็จะเป็น EDH นะครับ จะเป็นงานใหญ่ที่น่าจะเป็นครั้งแรก ๆ เลยมั้งที่จัดในเมืองไทยนะครับ จะมีทั้งในรูปแบบของ Duel Commander เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง แล้วก็เป็นถึงพวก Commander Open ที่เป็น Table of Four ใช่ไหมที่เราเล่นกันเป็นปกติ
อ่าฮะ
มาถึงงานเลยครับ
ครับ ชื่องานชื่อ Royal River Card Fest ของปี 2023 นะครับ ซึ่งก็จะจัดอยู่ภายในอีเวนต์เดียวกับเกม Till Dawn รอบที่ 4 ด้วย ผมมั่นใจว่าผู้ฟังหลายๆคนน่าจะรู้จักเกม Till Dawn กันอยู่แล้ว รอบนี้เขาอัปเกรดงานขึ้นไปอีกก็คือให้มันมีงานที่เป็นแบบ compet ของจริงเลย ไม่ได้มีแค่งานเรามีงาน standard ด้วย แต่วันนี้เราจะไม่รีบประชาสัมพันธ์งานตัว Commander ก่อน เพราะฉะนั้นเราไปดูภาพประชาสัมพันธ์กันครับ ตามหน้าจอผมเลยครับ เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Royal River Hotel ทีม Bugong หรือ Hobby Bugong และ NX Gallery นั่นเองนะครับ และเกม Till Dawn นะครับ มาร่วมกันจัดงาน Commander งานใหญ่งานแรกในประเทศไทย วันที่ 1 กรกฎาคมที่ใกล้จะถึงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นรีบสมัครแล้วก็รีบจัด deck กันนะครับ งานรายละเอียดมียังไงบ้าง ผมจะไปดูทีละภาพ อย่างที่เห็นนะครับ เป็นงานแรกและงานใหญ่เลยชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า 200,000 บาทเลยทีเดียว เยอะใช่ไหมนนท์
เยอะสิ ก็อย่างที่เคยบอกไปว่าตอนนั้นอะไรเยอะกว่างานสิงคโปร์โอเพนที่ผมไปลงอีก Price Pool นะ
ตัวงานจะมีทั้งหมด 2 อีเวนต์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงตัว format อีกทีหนึ่ง อันนี้เราให้ดูภาพนี้กันแบบไวๆก่อน ก็จะมีงาน Duel Commander Series นะครับ Duel Commander ก็ให้ผมพูดแบบสั้นๆ ง่ายๆที่สุดเลย มันคือ EDH แบบ one on one เว้ย แค่นั้นแหละ รางวัลอันดับหนึ่งนะครับ จะเป็นเฟรม Uncut Sheet ของชุด War of the Spark Rare และ Mythic Rare ที่หายากมากๆ มีจำนวนน้อยมากๆ พร้อมกับ voucher ของ Royal River Hotel และเงินรางวัล 5,000 บาทครับ ส่วนอันดับ 2 3 4 ก็ตามในภาพลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ จะมีนิดนึงด้วยก็คือจะมี door gift ให้กับทุกคนบวกกับ Exclusive Payment ปั๊มทองด้วยโคตรสวยเลยผมเห็นของจริงมาแล้วสำหรับ
อืม
top 8 ก็คือเราแจกเฉพาะงานนี้เท่านั้นเราไม่แจกที่อื่นเลยเว้ย ค่าสมัครสำหรับคนที่ pre-register นะครับ 500 บาท แต่ผมอยากให้ดูง่ายๆนะ คุณได้อันดับ 17 บวกเนี่ย คุณจะได้ set booster 2ซองแล้วก็มี March of the Machine Promo Pack แค่นี้ก็เกิน 500 บาทเรียบร้อยแล้วนะ งานนี้เราทุ่มทุนอย่างนั้นแหละ ก็อยากให้คนมาลองดูเยอะๆ เพราะมันเป็นงานแรก มันเป็นงานแบบโยนหินถามทางอะอยากจะรู้ว่ามัน work หรือเปล่า เราก็เคยได้ยินคำพูดมาตลอดใช่ไหมเอ้ยไม่มีงาน EDH สักทีเลย ได้จัดไป นอกจาก Duel Commander แล้วเนี่ยเรามี Commander Open Series ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นการเล่น Commander แบบที่เรารู้จักกันเป็นปกตินี่แหละ เป็น Table of Four รางวัลอันดับหนึ่งนะครับ จะเป็น Ampersand Dragon จากชุด AFR หายากมากๆ 2 ใบนี้รวมกันก็ 300 กว่าดอลลาร์แล้ว แล้วก็มี Secret Rare Pathway มาแถมอีกด้วยนะครับ พร้อมกับเงินรางวัล 3,000 บาท จะเห็นได้นะว่าเราพยายามยัดรางวัลสุดๆเลยงานนี้ อันดับ 2-4 นะครับก็เป็นตามในภาพเลยก็จะมี Commander Collection Black แบบ Foil นะครับ Promo Pack แล้วก็ซองที่อยู่ข้างหลังนี่ 5-8 แล้วก็อันดับ 9 ลงไปเลยพวกนี้เนี่ยจะเป็นระบบ draft รางวัลและ draft รางวัลนี่เป็นยังไงล่ะครับนนท์
ก็จะมี fix pool เนาะก็คือว่าใน pool เราจะแบ่งเป็น3ลำดับนะครับ ก็ตามลำดับที่เลยมี Platinum Gold Silver ก็คือจะให้คนที่ได้ลำดับที่9เนี่ยเรียกก่อน9เลือก10เลือก11เลือกลาลาไล่ไปจนครบถึงที่65เป็นต้นไปนะครับ
ใช่
ซึ่งแต่ละ pool คือเราก็จะ fix ไว้ fix มูลค่าไว้นะครับว่าอย่าง Platinum เนี่ยก็มูลค่าอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 เนาะ
อือฮึ
โกอยู่ที่ 400 ถึง 600 นะครับ แล้วก็ Silver อยู่ที่
ครับ
200-300 บาท ซึ่งมันก็แทบจะ cover ตัวค่าสมัครขั้นต่ำเราแล้วอะเนาะ
ใช่พอค่าสมัครเราก็300ไงคืออยากให้ทุกคนมาลองสนุกกับงานนี้จริงๆนะครับเราก็อยากรู้ได้ว่าการจัดงานแบบนี้เนี่ย
ครับ
มัน work จริงๆไหม
และอันนี้แถมให้นะครับเห็นที่มาคุยกันว่าถ้าเป็นคุณติดธุระคุณขี้เกียจเล่นแล้วอะไรเงี้ยคุณ drop ก็คือคุณจะได้รางวัลขั้นต่ำสุดก็คือก็ยังได้รางวัลอยู่เนาะก็คือจะได้รางวัลสุ่มจากใน pool ของ Silver Pool
ใช
นะครับก็คือ่จะเป็นทีมงาน staff ที่Prize War จะเป็นคนสุ่มให้
ประมาณนั้นจริงๆแล้วผมพยายามจะเล่นมุกแต่ผมวิธีชงมุกไม่ออกผมอยากจะพูดอะไรที่มัน
อ้าว
อยากจะชงอะไรให้มันเกี่ยวกับเดดพูล <laughs> แต่นึกมุกไม่ออกเพราะฉะนั้นผมจะข้ามมันไปแล้วกัน
ครับ
<laughs> ภาพถัดไปนะครับก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ Duel Commander Series จะเป็นค่าสมัคร Pre-Register 500 บาทนะครับ Walk in 700 บาท แล้วก็ Commander Open Series P 300 บาท Walk in 500 บาท นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมพิเศษเพิ่มด้วย มันจะมีการไลฟ์เต็มรูปแบบอยู่ในทั้ง NX Channel และ Hobby Bugong Channel เลย ถ้าไลฟ์เนี่ยมันก็ต้องมีคนพากย์ด้วยใช่ป่ะนนท์
ใช่ยังมีเป็น commentator ใช่ไหมครับ
ก็จริงๆแล้วเราจองตัว
ก็
commentator เราไว้แล้วเว้ยเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังหนึ่งคนเว้ยและอีกคนหนึ่งเป็น คนที่แบบความเกรียนเขาได้ที่ใช่เหรอวะ
อินฟลูเอนเซอร์
โอเคโอเคใช่ก็ได้ เอาเป็นว่าเรารับรองในความเกรียนของเขาครับ
อินฟลูเอนเซอร์ <laughs> ครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านเกรียนเกรียนนะครับจะเกรียนแค่ไหนรอดูวันไลฟ์จริงกัน
มาถึงตรงนี้แล้วนี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของงานใช่ไหมคราวนี้มันก็จะมีคนสงสัยแล้วว่าแล้วไอ้ Duel Commander เนี่ยมันคืออะไร เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะยังไม่หลากหลาย แต่ไม่ได้เล่นยากครับ ไปดูสไลด์ถัดไปกัน Duel Commander นะครับ ง่ายๆเลยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นั่นแหละ มันคือการเล่น EDH แบบ one on one เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เราพูดถึงสิ่งที่เหมือนก่อนดีกว่า สิ่งที่เหมือนกันก็คือคุณต้องมี Commander 1 ตัว
อืม
คุณต้องจัด deck 100 ใบ 99 ใบที่อยู่ใน deck เนี่ยจะต้องตรงตามสี Color Identity ของ Commander คุณ แล้วก็ทุกใบต้องเป็น singleton พูดง่ายๆคือห้ามใส่ซ้ำนอกจาก Basic Land หรือว่าการ์ดที่มันอนุญาตให้ใส่อย่างเช่น
ตัสกู
หนู Advisor Asgu ไอคนแคระทั้ง 7 ในเอลเดนอะไรพวกเนี้ย
เจ็บ
มันจะมีคนใส่แล้ววะ แต่นั่นแหละเอาเป็นว่า
เฮ้ยมีให้มันมี deck คนแคระอยู่นะ
จริงดิ
แดงล้วนอ่ะมีมันมี
เฮ้ย
คือ deck คนแคระมันมีแต่ผมไม่รู้เขาใส่หรือเปล่า
เป็นกฎเหมือน EDH เลย คราวนี้มันต่างอะไรบ้าง ต่างกันอย่างแรกสุดเลยนะครับ 1 ก็แค่คนเริ่มก่อนไม่ได้จั่วแล้ว เพราะมันเป็นตามกฎของ Magic ว่าเวลาคุณเล่น Multiplayer คนเริ่มก่อนได้จั่ว แต่อันนี้เป็น one on one แล้วไง พอเป็น one on one ปุ๊บคนเริ่มก่อนไม่ได้จั่ว อย่างที่2 Life Point Life มีแค่ 20 นะครับ ไม่ใช่ 40 เหมือน EDH เพราะฉะนั้นเราจะเห็น deck วิ่งกันพอสมควร deck combo อาจจะอยู่ยากนิดนึง เพราะว่า <laughs> กว่าคุณจะตั้งอะไรได้ ผมว่าเขาวิ่งหน้าวิ่งใส่คุณหมดแล้ว แล้วก็อย่างที่ 3 มันจะมี ban list ที่แตกต่างไปจากตัว EDH ปกติครับ ใครอยากจะรู้ว่ากฎเกมมันมีอะไรบ้าง หรืออยากจะ dig deep ลงไปเนี่ยก็สามารถมาดูได้ในหน้านี้นะครับ ซึ่งผมมีทิ้งลิงก์ไว้ในแบบฟอร์มสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดเข้ามาดูได้ง่ายๆเลย แต่ทีนี้เนี่ยก็จะมีตัว ban list ด้วย ซึ่ง ban list เนี่ยจะยาวกว่าเดิมนิดนึง มันไม่ได้มีแค่ ban list ปกติแบบที่เราเล่นใน EDH ไง EDH มันก็จะแค่แบบเนี่ยใบพวกนี้คุณห้ามใส่นะ แต่พอเป็นแบบ Duel Commander มันจะมีใบที่ถูกแบน แต่แบนห้ามเป็น Commander นะ คุณเอาไปใส่ใน 99 ใบได้ แต่คุณห้ามเอามันเป็น Commander อย่างเช่นเนี่ยอาราโบไอ้หลอดของแมว หรือว่าโอโลโลที่วันๆเอาแต่อยู่ใน Command Zone แล้วก็ดูด life เข้าไปเรื่อย อะไรพวกเนี้ยไอใบพวกนี้ที่แบบมีผลกับการที่ทำให้ปิดเกมยากๆ หรือว่า combo ง่ายเกินไปมันจะโดนแบนไม่ให้เป็น Commander ครับ แต่คุณใส่ใน 99 ใบได้
ก็หลักๆก็คือจะเป็นพวก mana dork ไวๆ Sol Ring ก็โดน Mana Crypt ก็โดนถูกไหม
ใช่เนี่ยไหนมาดูเนี่ยพวก Mox โดนหมด Sol Ring หรือใบที่ตัด land เขาง่ายๆ อย่างเช่นแบบพวก Strip Mine
อุ้ยลูกข่างก็โดนด้วย
เนี่ย Lagwan ก็โดนเพราะ Lagwan มันเร็วเกินไง
แล้วก็ลักวานอะไรอย่างเงี้ย
คือคนที่เล่น format พวกนี้เขาก็เคย test กันมาหมดแล้วอ่ะเขาก็เลยรู้ว่าแบบใบไหนมันแบบมึงมันทำให้เกมไม่สนุกอ่ะเขาก็ตัดออกไปหมดเลย
มีคนเคยเทียบไว้นะครับว่ามันคือการเล่น Legacy แบบ Singleton นั่นแหละ
เออ เป็น Legacy แบบ
และมีหัว
Singleton ที่มี Commander อ่ะจริงๆแล้วมันคืออย่างนั้นเลยเว้ยเออนั่นแหละ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็น
ก็
deck ค่อนข้างหลากหลายอ่ะไม่ใช่แค่ตีวิ่งหน้าวิ่งอ่ะมันจะมีทั้งแบบ deck midrange ก็มีหรือ deck combo ก็มีเว้ยก็ลองไปดูได้นะครับ deck พวกนี้สามารถหาดูได้ในแบบทั้ง mtgdeck.net หรือว่าผมไม่มั่นใจ mtg Goldfish มีเปล่าแต่ EDHREC มีแน่นอน
เตือนระวังสองข้อนะครับข้อแรกคือเช็ค ban list ดีๆเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะเอา
อืม
deck EDH คุณมาโม มันก็โมได้แหละแต่เช็ค list เช็ค ban list ดีๆแค่นั้นนะครับหนึ่งและสองผมเจอมาบ่อยมากสำหรับคนที่เล่น EDH เป็นหลักแล้วเพิ่งมาเปลี่ยน format มาเล่นอะไรเงี้ยคือเพิ่งมา draft เพิ่งมา seal เงี้ย turn เขาเริ่มก่อนเขาชอบเผลอจั่วเผลอจั่วแล้วพอเป็นงานแข่งใหญ่โทษคือยังไงครับคุณดำ
ก็ถ้าเป็นงาน competitive นะครับ คุณจะโดนให้เขาโชว์มือแล้วก็เลือกว่าใบนั้นจะเป็นใบที่คุณไม่ควรจั่ว ซึ่งจริงๆ มันอาจจะไม่ใช่ใบที่คุณจั่วเกินก็ได้เว้ย แต่ด้วยความที่ มันไม่มี
คุณเอาเข้ามือมาแล้วอะ
มันไม่มีอะไรมาพูแบบว่าใบนั้นคือใบที่คุณจั่วเกินมามันก็ต้องยกผลประโยชน์ให้จำเลย
จริงๆมันคือยกผลประโยชน์ให้โจทก์เว้ยเพราะว่าโจทก์เป็นคนฟ้อง
จู่ๆ เออ ใช่ใช่ใช่
ไอ้พวกประเด็นคุณเอาฟ้องเราว่าคุณ
ผมขอโทษผมตกภาษาไทยเว้ย
โอเค
<laughs> นั่นแหละก็คือเขาจะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาใบไหนย้อนกลับเข้าไปใน deck คุณนะแล้วเขาจะเห็นมือคุณทั้งหมดเลยเว้ยซึ่งแบบไม่ work อย่าให้จัดต้องมาให้โทษนี้เลยดีกว่านะครับ
อย่าเผลอครับเพราะว่าคือผมเคยเจอเหมือนกันว่าคือพอไปเล่น draft แบบร้านที่เขาเล่น EDH เป็นหลักเงี้ย opponent เผลอก็นั่นแหละครับโทษประมาณนั้นนะคือก็ไม่ได้อยากนี่แล้วนะแต่ว่าคือเขาเอาเข้ามือแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วไงชิบหายไม่ทันแล้วเบรกไม่ทัน
อืม งานนี้มันเป็นงาน competitive นะครับเนื่องจากรางวัลค่อนข้างเยอะมากเราจัดเป็นแบบ casual ไม่ได้เนอะไม่งั้นมันจะแบบมีคนที่ใช้ช่องโหว่ของกฎมาจุจุโกงๆนิดนึงได้อะเราเลยต้องจัดเป็น competitive ครับเพราะฉะนั้นระวังนิดนึงด้วยละกันจบเรื่อง Duel Commander แล้วคราวนี้เราไปที่ Commander Open ต่อ Commander Open ก็เอาจริงมันก็คือ Commander ที่แบบเล่นแบบ Table of Four เลยแต่ทีนี้เราจะมีวิธีการหาผู้ชนะยังไงอะเหรอก็คือเล่นเป็นแบบ Table of Four รอบหนึ่งมี60นาทีถ้าหมดเวลาปุ๊บก็นับ7 extra turn ทุกคนจะเริ่มต้นที่แต้ม 1,000 แต้ม 1,000 แต้มนี้มีไว้ทำไงก็คือทุกๆครั้งที่จบแต่ละรอบผู้ชนะของโต๊ะนั้นเนี่ยจะดูด 7% ของแต้ม คนที่เหลือที่อยู่บนโต๊ะมาเป็นของตัวเองเว้ยเพื่อทำ standing เพราะฉะนั้นสมมติเริ่มที่ 1,000 ใช่ไหมคุณไปชนะใคร คุณก็จะได้มา70แต้ม70แต้ม70แต้มรวมเป็น210เป็นก็จบรอบนั้นคุณจะกลายเป็น 1,210 แต้มคนที่แพ้ทั้งหมดที่เหลือก็จะเหลือ930แต้มเพราะฉะนั้นเวลาไป pairing ใหม่เนี่ยไอ้พวกที่ 1,210 แต้มก็จะมาเจอกันไอ้พวกที่930แต้มก็จะไปเจอกันล่างๆแทนอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองเพื่อที่จะหาอันดับให้ได้ง่ายที่สุดนี่เลยเป็นสาเหตุที่ว่ารางวัลมันจะต้องมีการ draft แทนที่จะเลือกรางวัลกันไงเพราะว่ามันแบบมันจะมีพวกอันดับที่แบบอยู่ติดกันใกล้กันหรือเรทคล้ายๆกันเยอะมาก
ผมถามนิดนึง7 extra turn นี้ก็คือนับสมมติม
คนละ2 turn อ่ะ
ี
คนละ2 turn
A B C D ถูกป่ะก็จะมีคนหนึ่งที่ได้
ใช่
turn เดียวถูกมาเพราะมันแค่7
ไม่ดิก็อย่าลืมมันมี turn ศูนย์ด้วย
อ๋อ turn ศูนย์ turn ศูนย์โอเคโอเค เออมี turn ศูนย์เออถูก
เออ จริงๆแล้วมันก็แทบจะเหมือนกับกฎเล่นปกติเลยมันโดน apply มาเท่านั้นเองดูกฎนี้ดีๆเพราะว่าเท่าที่ทราบมาร้าน Trigger ก็จัดอยู่บ่อยๆนะครับก็เขาก็มีคนเล่นอยู่เป็นประจำเห็นบางงาน 20-30 คนเลยก็มีถ้าเรตติ้งดีงานนี้ไม่แน่อาจจะมีเจ้าอื่นๆอยากจัดบ้างก็ได้อาจจะมี คนอยากจะต้องการงานแนวนี้มากขึ้นเพราะอย่างที่ผมก็บอกใช่ไหมล่ะว่ามันมีคนบ่นอยู่ตลอดว่าแบบเฮ้ยงาน EDH มันได้แต่เล่นกันขำๆอย่างเดียวหรอไม่มีงานแข่งมั่งเลยหรอเนี่ยเราก็เลยจัดมาเป็นงานโยนหินถามทางให้คุณอย่านอนหลับทับสิทธิ์ถ้าคุณอยากให้มีงานแบบนี้บ่อยๆก็มาร่วมงานกัน
เช็คเวลาดีๆนะครับเหมือนเราจะไม่ได้ ประชาสัมพันธ์เวลาเนาะ
อ๋อ
อ่า
ใช่เรื่องเวลานะครับงานของ Duel Commander จะเริ่มก่อนตั้งแต่สายๆเลยส่วนของ Commander Open เนี่ยจะเริ่มประมาณช่วงบ่ายๆเราจงใจจัด ไว้แบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าถ้าคุณไม่มีลุ้นอะไรแล้วจาก Duel Commander เนี่ย คุณจะได้มาลงงาน Commander Open ต่อได้ ดูวิธีการจัดรางวัลของเราครับง่ายๆเลยเดี๋ยวผมย้อนภาพดู งานมีตั้ง 64 คน เราตั้ง Max Cap 64 คนนะครับ แต่คุณหลุดอันดับ 16 ปุ๊บเนี่ย รางวัลคุณจะกลายเป็นโหลสุดเรียบร้อยแล้ว เราตั้งรางวัลไว้แบบนี้เพื่อที่คุณจะได้ตัดสินได้ง่ายๆ ว่ากูจะดีดตัวออกดีไหม
ก็02 02 Go EDH ใช่ไหม ใช่02ไหมเปล่าวะ
02 Go EDF ได้เลย หรืออาจจะ 03 ก็ได้อะไรประมาณนี้คือแบบ
อ่า
ถ้าคุณไม่มีลุ้น top 8 นะ ก็ไม่ต้องเล่น อันนี้คือแบบถ้าเป็นผมจะอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบกูจะได้มีเวลาไปเล่น Commander Open ต่อไงเพราะว่าเวลามันจะคาบเกี่ยวกัน ผมทำ timetable มาให้ประมาณว่าคุณสามารถเล่น Duel Commander ได้ 4 รอบอะอาจจะได้ 5 รอบก็ได้ แต่อย่างน้อยคุณได้เล่น 4 รอบแน่ๆ ก่อนที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะไปลง Commander Open หรือเปล่า
Decklist ส่งยังไงครับพอดีผมเพิ่งเห็นยังไม่มีพูดถึง decklist เลย
ยังไม่ได้คุยกับจัสครับเลยยังไม่รู้อาจจะให้เขียนมาอาจจะให้พิมพ์มาหรืออาจจะ ไม่มี deck list ก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันเว้ยเดี๋ยวขอไปคุยกับจัสก่อน
แต่เอาจริงๆ Duel Commander มันควรมีป่ะเพราะมันคือ Competitive อะถ้าเกิดคุณตั้งใจจะเป็น Competitive มันควรจะต้องมี
ก็ใช่
อย่างน้อยก็ Duel อะ
ใช่แต่เกิดยังไม่ได้คุยไง
อย่างน้อยก็ Duel อะ ครับพี่
<laughs> ผมไม่ได้เป็นจัดนะครับงานนี้ผมเป็น organizer เว้ย
ก็ถือว่าไอ้นี่แล้วกันแหม่
เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีพวกคุณไปจัด
<laughs> ครับ
deck ก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน <laughs> น่าจะประมาณนี้แหละถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับงานนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวกฎการแจกรางวัลนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆสามารถถามมาทาง Hobby Bugong ถามมาทางผมหรือนนท์หรือถามมาทางแอมร้าน NX Gallery ก็ได้นะครับเพราะว่าก็เข้าใจแหละมันเป็นงานที่ค่อนข้างใหม่เลยจริงๆเพราะฉะนั้นอาจจะมีคำถามอะไรเยอะแยะมาถามได้นะครับเรายินดีตอบเราตอนนี้เราอัดวันที่14คลิปนี้จะออกไปวันที่15เพราะฉะนั้นเราจะเหลือเวลาอีก16วันในการจัดเด็กก็อยากจะเคลียร์คำถามทุกคนให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้อะเนอะ
หรืออาจจะไปถามผ่านทางในแชท Open Chat ของห้องจัดนะครับหรือห้อง MTG Thailand Event ก็ได้ก็คือเพื่อนๆจะได้เห็นด้วยว่าเราสงสัยเรื่องอะไรเผื่อเขาสงสัยเรื่องเดียวกันเนาะแต่ไม่ถามซ้ำนะครับก็อย่างห้องจัดกับห้อง
ครับ
MTG Thailand Event มันก็มี คนพร้อมตอบทีมงานก็อยู่ในนั้นอยู่แล้ว
นั่นก็คือรายละเอียดทั้งหมดของงาน Royal River Card Fest 2023 ที่กำลังจะมาถึงนะครับผมพูดย้ำเป็นรอบที่500ว่าถ้าชอบงานแนวนี้อย่าลืมมาร่วมงานกันนะครับมีอะไรทิ้งท้ายไหมนนท์
อย่างที่บอกนะครับว่ามีคำถามอะไรก็สามารถถามในแชท Open Chat หรือว่าแชทของทางอีเวนต์น่าจะสะดวกกว่าเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะได้ทราบเหมือนกันด้วยว่า ผมคิดว่าข้อสงสัย common น่ะมันน่าจะสงสัยเหมือนกันหมดนะครับประมาณนี้แหละ
มันเป็นอะไรที่เราลองอะไรใหม่หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในทางด้านกฎ format การจัดงานหรือแม้กระทั่งพิธีกร2คนที่ผมเลือกมาถ้ามันไม่ work ก็ feedback กันได้
อะไรนะ ก็เดี๋ยวเราดูวันงานชอบไม่ชอบโอ้ยไอ้สองคนนี้มันพูดไม่รู้เรื่องเลยไม่เอาอะไรเงี้ย
นะครับโอเคได้งั้นปิดคลิปกันก่อนดีกว่าไม่งั้นแม่งยาวเกินไปไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ